อุ้ยลืมข้าวโพด ตลกดิ
ตลก
เลิศ เนี่ย
เหมือนนุ่งจีวรอีเลย จีวรสีเหลืองอะ
ไม่ชอบอ่ะ มันไม่สวย
อีอย่างอีกแม่
ตำเหลา
<laughs> เหมือนสีจีวรจริงๆเลย
อืม จะไปแก้ออกอยู่
<laughs> แกออกทำไม
ไม่ชอบ
มันก็น่ารักปันนี่ล่ะ
มันไม่สวย
วันนี้มีเพลงด้วยนะครับ
แต่ว่าแต่เครื่องเสียงเขาดีเนอะเก่งเนาะ
อืม
เครื่องเสียงดีมาก
เครื่องเสียงชอช้างมิวสิก
สิไปใส่กางเกงขาสั้นหรอเก่ง
เหรอ
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำนะมันจะสวยกว่านี้นะ
เหรอ
อืมเนี่ยมันไม่ได้อ่ะ
ก็ลองดูก็ได้
บ่มักอ่ะ มัน
เปลี่ยนเหรอ
มันไม่สวยอ่ะ
กางเกงกันแค่กางเกง
โอ้กางเกงสีดำก็ได้มันจะตัดกันอ่ะ
นี่มัน
เออมันไม่ได้อ่ะ มันเหมือน
อายุก็บอกเจ้า
เหมือนอะไร เหมือนอะไร
เหมือนพระลิกิ้งมันหาไม่เห็นสีดำ ไม่สวย
เหลือสุกี้ทะเลอีกหนึ่งนะคะ
จ้ะอันนี้ตำเหล่านะบอกเขาด้วย
ค่ะตำเหลา
สุกี้
ตำเหลา
สุกี้ทะเลหนึ่งใช่ไหม เออ อ่านให้ย่าอย่างนี้แหละ
อุ้ยของแน่นๆวันนี้
เลิศที่หนึ่งเลิศมาก
ดู ของแน่นๆนะครับ ยายแลมเออเพลงยายแลมจริงๆ <laughs> เป็นยายแลมวันเนี้ย เออ <laughs> บายเดาด้วยสิแม่
ปวดเอวมั้งเนี่ย
เนี่ยครับพาสปอร์ตเลย
หืม
ฝากพาสปอร์ตให้หัวหน้าดงเลย
ฝากพาสปอร์ต
อ๋อรถ รถของสมบัติเป็นบ่เจ้าอยู่รถของสมบัติบ่
บอกผมไม่ได้ไปน้ำกันครับ
ฮะ
ผมไม่ได้ไปน้ำกัน
ไม่ได้ไปมาฝากเฉยๆ
ของใครเนี่ย
ของผม
ของผม
ของเจ้าอยู่ทีมไหนปีนี้
มันทิมผมมันไปพุ่นนะผมเลยโยกับหัวหน้าดงนะ ผมเลยฝากพาสปอร์ตไปให้เรา
ยังเหลือนี่เหลือนี่ครับ
เลยฝากแล้วเหรอ จ้ะ